สุดยอดปรารถนายอดนิยม นี่คือ พระสมเด็จจิตรลดานะครับสมเด็จจิตรลดาที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทรงสร้าง ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง นะครับอ่าเป็นพระเครื่องที่เกินเอื้อมนะครับเป็นพระเครื่องที่เกินเอื้อมส่วนใหญ่เนี่ยนะ จะมอบให้กับบรรดาข้าราชบริพารนะครับผู้ติดตามหรือผู้ทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาตินะครับอ่า แล้ว วันนี้อ่าวันนี้วันพระใหญ่เราก็มา ชื่นชมกันนะครับมาศึกษาหาความรู้ว่า โอ้แท้ที่จริงแล้ว สมเด็จจิตรลดานั้นน่ะ เป็นพระที่ สร้างจากเนื้อเรซินใช่ไหมครับผสมผง อ่าเป็นพระที่สร้างจากฝีพระหัตถ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า เห็นแล้ว เพื่อนๆรู้สึกยังไงนะครับขนลุกเลยใช่ไหมอ่าชอบชอบ นะเกินเอื้อมครับพระพระแบบนี้เป็นพระเกินเอื้อมจำนวนผลิตก็ไม่มากนะครับเพราะว่า ในหลวงท่านทรงสร้าง ทีละองค์ทีละองค์ใช่ไหมครับแล้วก็นี่ เห็นไหมว่า อ่ามีการฝนรู้สึกว่าปีศูนย์แปด ศูนย์เก้าจะไม่มีการฝนนะ มาเริ่มมีการฝนเนี่ยปีหนึ่งศูนย์นะครับอ่าแล้วส่วนใหญ่เนี่ยที่ได้ไปเนี่ยพระองค์ท่านก็ แนะนำว่าให้ไปติดทองหลังพระนะ มันเปรียบเสมือนกับคนเราอะนะ เราทำความดีเนี่ยไม่ต้องให้ใครมามาบอกหรอกนะไม่ต้องไปอวดใครอ่าแต่เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราเป็นผู้ทำความดีเพราะฉะนั้น ความดีที่ไม่โอ้อวดเนี่ยคือความดีของคนที่ปิดทองหลังพระนะครับจะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา นะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแผ่นทองคำเปลวนะครับอ่า เป็นทาทองด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับเพราะผมมีมีแค่นี้เอง นะ อ่าเห็นไหม มีการฝนข้างด้วย ใช้อะไรฝนไม่รู้แต่มันจะมีลักษณะแบบนี้อันนี้ก็ ที่ผมศึกษาดูนะครับก็ว่าจะเป็นปีหนึ่งศูนย์นะครับอ่าเป็นปีหนึ่งศูนย์ เราดูกันชัดๆเนื้อหาของพระ อืม ฟืบขยายได้ใหญ่มากกว่านี้ไหม นี่นะ อ่าดูร่องรอย เนื้อพระจะเป็น ผดๆแบบนี้ใช่ไหม บางองค์เนี่ยเราจะเห็นหูชัดๆใช่ไหมแบบอย่างเช่นองค์นี้และดูดูนะ จะมีหน้ามีตามีจมูกนะครับอ่า มีจมูกแต่เนี้ยจมูกบิ่นไปละเออเพราะว่าอยู่ในกรอบ แล้วเราจะดูยังไงอ่ะสมเด็จจิตรลดา ไม่ผมไม่รู้จะแนะนำเพื่อนๆยังไงว่าจะดูยังไง อ่าแต่ว่า พระอายุห้าสิบปีเหมือนกันนะที่ทำจากวัสดุที่เป็นเรซิน เราดูโครงสร้างนะดูงานงานออกแบบเนี่ยเป็นศิลปินแห่งชาติชื่ออะไรแล้วผมจำไม่ได้นะครับเป็นผู้ช่วยในการออกแบบนะ แกะแม่พิมพ์แล้วเวลาเทนะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนสังเกตดูนะ ลักษณะพระนะ จะไม่ใช่เป็นเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนั่นเลยนะ คือเขาจะสอบ สอบล่างบานบนนะครับองค์พระเนี่ย เวลาเขาเวลาเขาทำแม่พิมพ์แม่พิมพ์เนี่ย มัน มันจะไม่ใช่แม่พิมพ์แบบสามเหลี่ยมทื่อๆนะแต่เป็นสามเหลี่ยมแบบสอบล่างบานบนเราก็จะเห็นว่ามันจะ slope นะ ตรงตรงด้านหลังเนี่ยมันจะบานออก นะครับอ่า นี่สุดยอดในฝันอะ ในชีวิตเนี่ย ต่อให้ มีสตังก็คงจะไม่สามารถหา พระแบบนี้มาเก็บสะสมมาโชว์มาอวดได้ใช่ไหมครับอ่าสวัสดีครับท่านสมยศนี่ นะครับ อ่า บัวแล้วก็เม็ดอะไรเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า เก้าสิบหรือเปล่าเม็ดบัวฟันปลาเนี่ย เออไข่ปลาใช่ไหมเม็ดไข่ปลาเนี่ย มีกี่เม็ดก็ไม่รู้กลมๆชัดๆและบัวเนี่ย อ่า ฐานบัว เป็นพิมพ์นางพญาใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่เป็นพิมพ์นางพญาเนี่ยลักษณะพื้นผิวเป็นแบบนี้ สีสันวรรณะเป็นยังไง ก็ มันเอาแน่นอนไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าการผสมแต่ละครั้งเนี่ยมัน มันไม่เหมือนกันอะใช่ไหมครับอ่าแต่ทีนี้เรารู้ว่า แบบนี้ มัน เออ ขอให้ได้อะนะขอให้ได้แบบนี้นะครับอ่าขอบคุณครับท่านสมยศ ขอให้มีขอให้ได้เถอะนะเออส่วนจะแขวนหรือไม่แขวนมันก็เรื่องของเราเออ แล้วเราก็มาอวดอย่างเงี้ยคือถ้ามีของดีเนี่ยเอามาอวดแบบเนี้ยเพื่อนๆนะ เออมัน มันมีความสุขจริงๆนะ เราเอาไว้อวด เห็นไหมมีดีมีอวดนะครับอ่า คือโอกาสที่จะได้ครอบครองแบบนี้เนี่ย มัน มันนับคนได้อะผมผมเชื่อว่าในเมืองไทยเนี่ยนะในประเทศไทยเนี่ยนะมีไม่เกิน สามพัน คนหรอกนะครับที่จะมีโอกาสได้ครอบครองเพราะว่า ในหลวงท่านก็ ทรงงานแล้วก็สร้างพระสมเด็จจิตรลดาเนี่ยนะ ปีละไม่น่าจะเกินพัน นะครับไม่น่าจะเกินพันตั้งแต่ปีศูนย์แปดอ่ะจนถึงปีหนึ่งหนึ่งสามใช่ไหม เออเอาเอาเฉลี่ยแล้วปีละห้าร้อยองค์ก็จะได้เท่าไหร่เองอ่ะ สองพันห้าร้อย องค์ใช่ไหม อ่าเลยกลายเป็นตำนานสุดยอดปรารถนาของ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจทหารแล้วก็นักสะสมทั่วๆไปก็อยากจะได้ แต่ ยาก ยากมากนะครับเราไปเจอ สมเด็จจิตรลดาอยู่ในกล่องมีครุฑมีอะไรนั่นน่ะนะพร้อมใบเซอร์ใบรับรองอะไรนั่นน่ะก็ใช้วิจารณญาณนะครับนะเพราะว่า ท่าน ทำออกมา เป็นองค์องค์แบบเนี้ย นะครับท่านไม่ได้ไปสั่งให้ใครทำแพ็กเกจจิ้งมาแล้วก็มอบให้นะ นะครับโอเคผ่านไปสำหรับสมเด็จจิตรลดานะครับสุดยอด ปรารถนาของมหาชน